ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปิ่นโตหายนี่เป็นชวนเพื่อนเล่น อี พี สองนะครับ เจอกันระหว่าง Siwad กับทีทัศน์นะครับ ป่ายิงชิบ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเบของทีทัศน์กันบ้างดีกว่านะครับ โอเค เริ่ม
ครับผมตัวแรกนะ Wizard Rod อ่าเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เลเวลครับผม ตัวที่สองเป็น Samurai Saber ศูนย์แปดศูนย์ Taper ครับ ตัวที่สามเป็น Impact Drake เจ็ดเจ็ดศูนย์ Lorus ครับผม
Siwad บ้างนะครับ อะไรกันบ้าง
สวัสดีครับผม Siwad ครับ เวตัวแรกครับผม อ่าชื่ออะไรนะโคโบเด็กนะเป็นแบบ Clear World Version
โอ้โหสีสวยซะด้วยทุกคน
นะเก้าแปดศูนย์ อี นะครับผมเก้าเก้าหกศูนย์
ใส่อี
เออสับสนสับสน
อ่าอย่าถามถึงว่าวันนี้เราจะไม่เน้น meta เนาะใช่ไหมเอออย่าอย่า
แล้ว คิดอะไรออกใส่ไปก่อน
ตัวต่อไป <laughs> ตัวต่อไปตัวต่อไป
ตัวไปฮะ Impact Drake สามหกศูนย์ Point ครับผม
อันนี้น่าสนใจนะผมอยากเห็นมากนะครับ
ครับผมอันนี้ขาประจำในทีมครับผม วิสาดล็อตหนึ่งหกศูนย์ L ครับ
โอ้โหสวยซะด้วยนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมแรกนะครับ First Battle ครับ โชเบโชบิด โอเคครับผม Ready Set three two one go shoot ไปแล้วนะครับ Samurai Saber นะครับของทีทัศน์นะครับกับ Cobalt Drake สีอะไรนะ สีใสนะครับโอ้โหอ่ะเรามาดู เกมนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงครับทีทัศน์นะครับเอ่อ Samurai Saber นะครับไอเดียการจัดของตัวนี้เป็นยังไงวันนี้ดูเหมือนว่าจะชนะ
ครับ
spin ด้วยนะเนี่ย
ใช่เพราะรู้สึกว่ามันมี ratchet ใหม่เนาะเป็นศูนย์แปดศูนย์ก็เลยอยากเอามาทดลองว่ามันจะมี เขาเรียกว่าผลลัพธ์ยังไงเพราะผมก็ยังไม่เคยลองเนี่ยแต่ก็ผลลัพธ์ก็โอเคนะ
อ่าก็ได้หนึ่งแต้มไปครับชนะสปินไปก่อนนะครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
ถือว่า ถือว่าโอเคนะเมื่อกี้เหมือนมันจะวิ่งออกแต่ว่าด้วยน้ำหนักแหละเหมือนตอนนี้ศูนย์แปดศูนย์เป็น ratchet ที่หนักที่สุดแล้ว
อ่าวันนี้ก็จะมาดูผลของศูนย์แปดศูนย์กันเนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับทีวัฒน์นะครับรู้สึกว่าบิดใหม่ใช่ไหมเมื่อกี้เพิ่งแกะมาใหม่เลยสุ่มได้
มาใหม่แล้วเมื่อคืน
อ่า Second Battle นะครับลุยโชเบนะครับโชบิดโอเคครับ
โชคดีจัด
ตัวแรกก็ได้นินจา
เออ
Ready set นะครับ three two one go shoot ไปแล้วนะครับ Impact Drake นะครับตัวใหม่มาแล้วครับโอ้โห กวาดวิสาดร้อนออกไปนะครับ Over Finish นะครับสวยงามนะครับ สุดยอดสุดยอด ฮู้อ่ะการใช้ point เป็นไงเมื่อกี้รู้สึกยังไงการใช้ point เป็นไง
สบายสบายครับ
สบายสบายอ่ะแต่เรายังไม่ได้เห็นประสิทธิภาพในการกลับมาตั้งเพราะว่าเขาออกก่อนนะแบบ easy ไปนะอ่าตัวที่สามครับชวนเพื่อนเล่นชิวๆนะครับตอนนี้สองต่อหนึ่งนะครับ Second Battle นะครับ Impact Drake บ้างนะครับฝั่งโน้นนะ นายจะโชว์ประสิทธิภาพ Impact Drake ให้ดูนะครับ Ready Set ครับ three two one go shoot นะครับโอ้โหสี่วัดนะครับชุดออกไปนะครับเราจะตัดคะแนนเขาหนึ่งแต้มเลยได้ไหมนะครับเล่นมาตั้งนานยังชุดออกอีกนะ
ไม่ชุดแบบไม่มีน้ำหนักเลยก็ ว่าอ๋อ
Reshoot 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 อ่า <laughs> โอเคนะครับ Ready set three two one go shoot นะครับนี่เป็นการ reshoot นะครับวาง Wizard Rod นะครับ Impact Drake ของ Tree Touch นะครับ ว่าแต่เจ้า Impact Drake เนี่ย ใส่บิดอะไรมาเนี่ย Low Rush นะครับ ก็ combo ที่เขาให้มาเลยเนาะ อ่ะเป็นไงบ้างกับ Low Rush เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ลองอธิบาย Low Rush ให้ฟังหน่อย
ก็เอาเนี่ยแพ้ไปละ <laughs> ก็มันผมในมุมมองผมเนาะมันเป็นบิดที่แบบตีค่อนข้างดีนะในช่วงต้นเกม ถ้าใครแบบรู้สึกว่า shoot รัดปกติแล้วมันไม่ค่อยวิ่งอะ shoot อันเนี้ยมันก็จะวิ่งแต่ข้อเสียมันก็ตามภาษาเหมือน
อ่า
low flat กับพวก
ตีไม่ออกเป็นไง
ตีไม่ออกมันก็หมดแรงเดี๋ยวสุดท้ายมันก็
อย่างเงี้ยครับ
spin มันแพ้ยังไงมันก็จะไม่มีแรงท้ายเกมอยู่แล้ว ยิ่งผมใส่เป็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ มันค่อนข้างหนัก
อันนี้เรียงกันเลยดีกว่าเรียงกันใหม่นะครับโชเบโชบิดหน่อยครับตามลงหน่อยโอ้โหตัวใหม่เลยนะครับกับบิดใหม่ด้วย เอาว่ะ ให้โอกาสให้โอกาส Ready set ครับ three two one go shoot สีวัดหรือเปล่าจะคว้าแต้มนี้ไปโอ้โหเอาอีกแล้วเอาเรื่องนะครับ over finish นะครับสำหรับ Elevate ของศิวัตรนะครับโอ้โหเกมแรกศิวัตรเก็บไปก่อนนะครับ <laughs> เล่นกับเพื่อนนะครับอันนี้เป็นเซตที่สองนะเซตแรกศิวัตรชนะไปนะครับเราจะมีการสลับตำแหน่งนะครับไม่ไม่ได้สลับคนนะสลับสนามนะเออเพื่อความเท่าเทียมนะโอ้โหตัวแรกมาก็เอาตัวที่เขากวาดไปเลยครับมา คนที่อยากซื้อ Impact Drake ก็ลองดูคลิปนี้นะครับ Low Rush นะครับ <laughs> เซตสอง First Battle Ready Set three two one go shoot มาแล้วครับศิวัตรกับ Impact Drake สีขาวของเขาครับ บิด Elevate นี่ดูแล้วก็ดูดีเลยนะ แต่ว่า Impact Drake ก็พยายามจะชนอยู่นะครับแต่ด้วยความเป็น ratchet ที่สูงเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะ ส่งผลยังไงกับ low rush หรือเปล่าเราอุตส่าห์มี low แล้วใช่ไหมเราควรจะต้องใส่ ratchet low หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนี่คือคำถามนะครับ แต่ว่าก็ตามสไตล์ครับหมดแรงไปก่อนนะครับฝั่งศิวัตรก็ได้ spin ไปก่อนหนึ่งแต้มนะครับแล้วโก้ช่วยนับด้วยนะครับ ตัวที่สองนะครับ โชเบโชบิดนะครับมาเป็นฝ่ายศิวัตรนะครับที่เลือกใช้ Impact Drake บ้างนะครับแต่รู้สึกว่าวิสาดรอดของทีทัศน์วันนี้นี่จะโดนออกบ่อยนะครับอ่ะ Ready set three two one go shoot เรามาดูกันว่าจะแค่ฟลุกหรือเปล่าที่ออกบ่อยๆเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่อง แต่รู้สึกว่า Impact Drake ก็เริ่มเอียงแล้วนะครับอ่าน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่ซิ่งก็ซีนะสไตล์นี้นะครับเรียบร้อยนะครับ ตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับศิวดลเลือกที่จะพีควิสาดลอสนะครับแต่บิด L นะครับอ่าโอเคนะครับ Third Battle นะครับ three two one go shoot นะครับ อ่ะการใช้ L มาสักพักเป็นไงบ้างครับกับวิสาดลอสครับ
ลงไปแล้วครับ จับไม้ปั๊บออกสามเลยครับโอ้โห
ออกสามเลย เอ่อไม่ต้อง คำถามของเราครับว่าเป็นยังไงบ้างครับพอถามเสร็จวิ่งออกสามแต้มเองครับ อันนี้กรรมการของเรากลับสนามเรียบร้อยแล้วนะครับ อยากให้มันเป็นช่วงที่แบบไม่ไม่ซีเรียสอะไรเงี้ยอยากเล่น combo อะไรลองเอามาดูนะครับ แต่ใครแพ้ก็กระจอกกันนะครับนะ <laughs> อ่าลูกแรกครับ โอ้โหมีการเจอกัน Impact Deck ระหว่าง Impact Deck แต่บิดเนี่ยต่างกัน อันนี้เขาใช้เป็น Low Rush นะครับ ส่วนนี้เป็นอ่า
พอย
Point นะครับ Point ที่ไม่ค่อยได้ทำงานนะครับ มันออกไปก่อนนะ
แรงก็ แรง
Ready set three two one go shoot เกมที่สามนะครับบอกว่าเพื่อนเล่นกันนะครับ แต่ว่าเรามาดูนะครับว่าใครจะชนะไปนะครับกับชวนเพื่อนเล่นนะครับอันนี้เราจะมีช่วงน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ Impact Deck ของใครจะหมดก่อนครับนี่คุณได้โชว์ point คุณแล้วใช่ไหม
พลังของพอย
อ่าเขาบอกว่าเป็นพลังของ point นะครับ อันนี้ก็ไม่เลวเลยนะ ผม
แต่ก็น่าฟังนะ
เหมือนเคยได้ยินมาว่าจะต้อง shoot ให้แรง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 เพื่อให้ point เนี่ยได้ทำงานเนาะแต่เหมือนคุณจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะแต่ก็ชนะ
แรงไปก็ออกเองเลย
แรงไปก็ออกเองนะ
เรียกว่าคล่องตัวไปหน่อยรัว
ตัวที่สองนะครับโอ้โห Impact Deck สีใสนะครับ สีขาวนะครับ ใสปิ๊งปิ๊งนะครับอ่ะโอเคครับ อันนี้เขาจะเริ่มจริงจังแล้วครับ three two one go shoot ลงไปอย่างสวยงามกับทั้งสองตัวครับ โอ้โห Impact Deck แรงชิบหาย แต่ว่าวิสาดร้อนนี่ก็ถือว่าทรงตัวได้ดีนะครับ บิดอะไรอีกทีนะวิสาดร้อน
เลเวล
เลเวลนะครับอันนี้ก็เป็นตัวแก้ทางหลาย ๆ ตัวนะครับ เก็บไปก่อนหนึ่งแต้มนะอ่าผมซูมออกทำไมได้เออหนึ่งเท่านะครับ โอเคนะ ตัวต่อไปตัวต่อไป ตัวต่อไปตัวต่อไป โชเบโชบิดนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างซามูไรเซเบอร์นะครับ กับ
วิสา
วิโรจน์นะครับวิโรจน์ L Ready set three two one go shoot ตอนนี้ หนึ่งหนึ่ง ใช่ไหมสกอร์นะ หนึ่งหนึ่ง นะฮะยังเกมที่สามนี้แอบแอบตึงกันนิดหน่อยนะครับ หลังจากที่สองเกมแรกเหมือนดูเชิงกันนะครับ จริงๆแล้วก็เหมือนเล่นกับเพื่อนชิวๆนะครับ ใครแพ้ก็บอกว่าออกจากวงการไปนะครับ <laughs> มาดูว่าวิสาดรอสนะครับที่ใส่บิด L ที่คือต่อให้นะไม่ได้เน้นหมุนนานนะครับ แต่ว่าแต่จริงๆมันก็สู้หลายๆตัวได้นะบางทีชนะบอลด้วยซ้ำไปนะไม่เข้าใจเหมือนกันนะเพราะอะไร
ถ้าจะให้อธิบายในมุมมองของคนที่อย่างผมกับพี่ออมก็เล่นเป็น L มาตลอดเนาะ
เพราะว่ามันเคาน์เตอร์
ใช่มันเคาน์เตอร์ดากุนอี
อ่าครับดาวนีนะครับ
ดากุนอีที่เป็น meta ในช่วงก่อน
อ่านี่ก็
มันก็ มันสามารถโจมตีได้ค่อนข้างแรง
อ่าใครที่
ถ้าเล่นไม่ดี
ใครที่มีบิด L ลองไปลองเล่นเล่นดูนะครับว่าชนะดาคุณจริงๆเปล่า
ใช่ แบบไม่รู้จะเอาไปใส่ตัวอะไรหรือแบบรู้สึกว่าถ้าไปใส่ดากูนปกติแล้วมันล้มง่ายหรือเล่นยังไม่ค่อยถนัดอะไรเงี้ยใส่วิสาลอตก็เป็นคำตอบที่ดี
อ่าลองดูนะครับอ่าตัวต่อไปนะครับตอนนี้เท่าไหร่นะครับดอกโก้สองหนึ่งนะครับโอ้โหแต้มตึงจังเลยวะ อ่ะตัวต่อไปเลยดีกว่านะครับ Fourth Battle นะครับอุ้ยเอามาเจอกันแล้วเหมือนใจตรงกันนะครับ
ผิดพลาดไม่ต้องเอามือให้ก็ได้นะ
สีวัตบอกว่าไม่ต้องเอามือให้ก็ได้ Ready set three two one go shoot มาดูว่า point ของเขาจะทำงานได้เหมือนเมื่อกี้หรือเปล่านะครับอุ้ยเห็นไหมนายไปท้าทายเขาท้าทายเขาว่าไงเมื่อกี้
ไม่น่าเลย
ไม่ได้เลย
เมื่อกี้เล็งรอเลย
เอ อ นำเลยนำเลยสามต่อสองนะครับโอ้โหเกมมันตึงอย่างนี้ดิ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว ไม่สุดท้ายสิสามต่อสองยังอ่า วิสาดรอดกับวิสาดลอดด้วยนะครับถือว่าเป็นเกมที่ตึงพอสมควรเฮ้ยอย่าเพิ่งโยนสิ อ่ามีสมาธิกันนะครับ Ready Set ครับ three two one go shoot ไปแล้วนะครับ เป็นวิสาดลอดที่ไม่ได้ไม่น่าจะอยู่นานทั้งสองนะครับวิ่งเข้าหากันอย่างเดียวอุ้ยใครออกไปก่อน เจ้าเหลืองหรือว่าเจ้าเขียวนะครับเลเวลทำงานนะครับ เดี๋ยวนี้คนก็ไม่ค่อยใส่ลอดบอลปกติแล้วนะเริ่มจะต้องเอาอย่างอื่นมาแก้ทางนะครับเพราะว่าดากูนอีนี่เกลื่อนเมืองนะ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ตอนนี้เขาเรียกว่า meta แตกครับเริ่มจะจัดการ stamina ได้ค่อนข้าง
เออเนาะ ดูว่าใครจะรอดไหมสิว่าจะได้กลับมาสักแต้มไหมลูก เอาโห สามเท่านะครับสามเท่านะครับมันต้องสูสีแบบนี้นะครับชวนเพื่อนเล่นนี่คือบอกมาเล่นๆแต่ไม่เล่นแล้วนะครับลูกสุดท้ายนะครับให้ลูกนี้เป็นตัวตัดสินนะครับไม่มีลูกอื่นแล้วไม่มีลูกอื่นแล้วซามูไรเจอกับ Impact Drake นะครับ อ่า ศูนย์จุดห้า คะแนนนะครับโดนหักแล้วนะครับ โอเคโอเคเอาใหม่ใจเย็น three two one go shoot ลงไปอย่างสวยงามนะครับ Impact Drake กับบิดเอเลเวตของเขานะโอ้โห เชียร์
วิ่งเหมือนรู้
พูดผิดครับโกบอลเดกนะครับสวยงามมากลงไปสามแต้มนะครับ อันนี้เป็น อี พี สองนะครับสีวัตก็ยังคง
เขาวิ่งเหมือนรู้เลยครับ
ยังเก็บชัยชนะไม่ได้นะครับตบมือให้กับสีทัศน์นะครับ
มีเวลามากมายไม่วิ่งมาวิ่งตอนถูครับออกงาน
<laughs>